คนเกิดวันจันทร์เนี่ยเขาบอกว่ามีเรื่องที่ต้องเสียเงินเสียทรัพย์เกี่ยวกับบุตรหลานบริวารค่อนข้างมากหรือมีรายจ่ายเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารในช่วงของครึ่งปีหลังกันยาตุลาเนี่ยเขาบอกว่าจะมีผู้ชายมาช่วยเหลือมีผู้ใหญ่มาช่วยเหลือหรือจะมีโชคเกี่ยวกับผู้สูงอายุมีเกณฑ์ที่แบบจะเลิกลากันก็มีเหมือนกันมีเกณฑ์ที่จะแบบว่าเออต่างคนต่างไปหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังดูแลลูกด้วยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านมนต์มายาชาแนลนะคะอาจารย์ชื่ออาจารย์เมษานะคะกลับมาพบกันอีกแล้วกับการอ่านดวงชะตาคนเกิดวันจันทร์ครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาดูกันจะเป็นยังไงบ้าง วันจันทร์ได้ไพ่สำรับที่เท่าไหร่เลขที่ออกสำรับที่หก เหมือนเดิมนะการอ่านแบบนี้เป็นการอ่านคร่าวๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นพิเศษนะอย่าคาดหวังความละเอียดอะไรเยอะเออถ้าอยากดูละเอียดอะทักมาดูส่วนตัวได้ที่เพจบ้านมนมายา inbox เข้ามาเลยจองคิว
Three days later.
วันจันทร์การเงินนำหน้า คิดเยอะคิดมากกังวลเรื่องเงินเออกังวลอะไร โอ้ไพ่ขึ้นแต่เงิน คนเกิดวันจันทร์เนี่ยเขาบอกว่ามีเรื่องที่ต้องเสียเงินเสียทรัพย์เกี่ยวกับบุตรหลานบริวารค่อนข้างมากหรือมีรายจ่ายเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารในช่วงของครึ่งปีหลังมีเรื่องเกี่ยวกับ จ่ายเงินเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับลูกหลานอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินที่จ่ายค่าทงค่าเทอมหรือซื้อของเข้าบ้านหรือว่าลูกใช้เงินเยอะอะไม่ว่าจะเป็นเจ็บป่วยไม่สบายหรืออะไรก็ตามแต่นั่นแหละจะมีเรื่องเกี่ยวกับ ใช้เงินกับคนในบ้านอย่างเงี้ยคนเกิดวันจันทร์เนี่ย ถามว่าห่วงตัวเองไหมก็ห่วงตัวเองแต่ก็ห่วงลูกค่อนข้างมากหรือว่าคิดถึงบริวารในปกครองนี่ค่อนข้างมากมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีในช่วงประมาณเดือนกรกฎาสิงหากรกฎาสิงหากันยาตุลาอะไรเงี้ยการเงินอะไรที่รอคอยอยู่การเงินอะไรที่คาดหวังอยู่ก็ถือว่าจะสำลิดผลหรือว่างานที่เพิ่งเริ่มทำก็จะสร้างเงินให้อะไรเงี้ยหมายถึงว่าสร้างรายได้ให้เออแต่ว่ามันจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะในส่วนของคนที่คิดจะแต่งงานมีครอบครัวมีเกณฑ์มีมีบุตรมีลูกเดือนมิถุนากรกฎาเนี่ยมิถุนากรกฎามีข่าวดีเกี่ยวกับการท้องเกี่ยวกับการมีลูกเกี่ยวกับใครคลอดลูกอะไรอย่างเงี้ยเออก็ถือว่าจะมีข่าวดีเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารการท้องการคลอดบุตรอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าจะเป็นไปได้ด้วยดี เรื่องของการงานคนที่ตั้งใจเรียนศึกษาต่อหรือทำอาชีพอะไรที่เป็นวิชาชีพก็สามารถไปได้ด้วยดีโดยเฉพาะประมาณช่วงเดือนมกรากุมภาของต้นปีหน้าเลยนั่นแหละมันเขาเรียกว่าอะไรอะสิ่งที่เขาบอกให้สั่งสมประสบการณ์เข้าไว้แล้วมันก็จะไปส่งผลดีกับเราประมาณช่วงต้นปีเรื่องของสุขภาพอื่นๆก็ดูไม่น่าจะมีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะนอกจากเรื่องของการเสียเงินประมาณเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ยจะมีเรื่องของการเสียเงินซื้อมาจ่ายไปหรือว่ามีการเดินทางหรือว่ามีการซื้ออะไรเข้ามาในบ้านตกแต่งบ้านอะไรแบบนี้จะทำให้เราเสียเงินกับบ้านเอาง่ายๆว่าครึ่งปีนี้สองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยตั้งแต่มิถุนาเป็นต้นไปอ่ะคนเกิดวันจันทร์จะเสียเงินกับเรื่องของบ้านเหมือนที่บอกเรื่องของค่าใช้จ่ายของลูกเรื่องเกี่ยวกับการตกแต่งบ้านเรื่องของการซื้อของเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นก็คืออะไรที่มันไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งซื้อเพราะว่ามันจะมีเขาเรียกว่าอะไรมันมันมีเรื่องให้ซื้อตลอดอะเราเห็นตลอดว่าอันนั้นอันนี้ก็จำเป็นต้องซื้ออันนั้นอันนี้ก็รู้สึกมันไม่ดีแล้วอันนี้มันเก่าแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็อะไรที่ยังทนใช้ได้ก็ยังอยากให้ใช้อยู่ละกันแล้วก็พยายามดูแลบริเวณสวนตัวเองเดือนกรกฎาคมสิงหาเนี่ยเขาบอกว่าให้จัดสวนทำสวนแต่งสวนให้ดีหรือบ้านใครที่เป็นบ้านรกๆอ่ะก็ถือโอกาสเดือนกรกฎาคมสิงหาเนี่ยตกแต่งบ้านตกแต่งสวนอะไรให้ดีเลยแล้วกันแล้วฮวงจุ้ยทุกอย่างมันจะกลับมาดี ใครที่รอคอยความช่วยเหลืออยู่เดือนกันยาตุลาเนี่ยเขาบอกว่าจะมีผู้ชายมาช่วยเหลือมีผู้ใหญ่มาช่วยเหลือหรือจะมีโชคเกี่ยวกับผู้สูงอายุผู้ชายที่เป็นผู้นำอายุมากกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยเช่นอาจจะได้แบบโบนัสได้รับการโปรโมทมีคนชวนไปทำงานหรือได้งานบริษัทต่างชาติต่างประเทศที่เงินเดือนมากขึ้นใครที่เป็นเจ้าของกิจการเอ่อประมาณช่วงเดือนกันยาตุลาเนี่ยก็อาจจะเป็นช่วงที่ขายดีมีคนมาแบบเขาเรียกว่าอะไรอะมาขอซื้อแฟรนไชส์มาช่วยลงทุนอะไรให้เราบางอย่างหรือใครคิดจะแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่มีเงินทุนจะอยากจะเปิดร้านขายของขายอาหารอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือในช่วงประมาณปลายปีแล้วก็จะมีคนมาช่วยเหลือแล้วก็จะมีเรื่องของการจ่ายจ่ายเงินประมาณช่วงสิ้นปีพฤศจิกาธันวาใครที่คิดอยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่เหมือนที่บอกอยากจะเรียนอยากจะเรียนไพ่เรียนดูดวงเรียนทำอาหารเรียนทำอะไรก็ตามแต่เกี่ยวกับความสวยความงามอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้คนเกิดวันจันทร์เนี่ยดวงเกี่ยวกับเรื่องความสวยงามมีก็คือจะทำธุรกิจกับขายค้าขายเสื้อผ้าหรือเครื่องประดับหรือจะไปเรียนอะไรที่เป็นความสวยความงามเนี่ยก็ทำได้หรือ เอ่อหรือถ้าเป็นแบบเรื่องของการขายขนมขายของเลยไปเรียนทำเค้กทำอะไรที่มันของสวยงามอะไรอย่างงี้ก็คือสามารถทำได้เหมือนกันคือเน้นขายแบบของสวยอ่ะอาจจะอัพราคาขึ้นมาหน่อยแพงหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะขายได้ไงเราไม่เหมาะกับการที่แบบจะซื้อซื้อมาขายไปในของที่แบบสมมุติว่าเขาเรียกว่าอะไรเสื้อผ้าสำเร็จรูปอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นคนอื่นอาจจะขายดีถ้าเป็นเราอาจจะขายไม่ดีแต่ถ้าเราเอาเสื้อผ้าที่มีราคาที่แพงหน่อยเป็นลูกไม้เพิ่มหน่อยนู่นนี่นั่นหน่อยเป็นธีมนั้นธีมนี้อะไรอย่างเงี้ยก็จะขายดีกว่าคนอื่นอย่างเงี้ยทำให้สินค้ามันมีดูมีมูลค่ามากกว่าเดิมบอกแล้วนะในเรื่องของเงินก็เสียเกี่ยวกับเรื่องการตกแต่งบ้านทำบ้านซ่อมแซมบ้านหรือ ซื้อของอะไรเข้าบ้านเยอะอะไรแบบเนี้ยก็ให้ระวังว่าเฮ้ยมันมันเกินไปหรือเปล่าหรือว่าบางทีชอบเห็นแก่ของถูกอะสมมติซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มหนึ่งอันเท่านี้ซื้อสิบอันได้เท่านี้ล่อซื้อไปสิบอันเลยเลยอย่างเงี้ยเออก็ใจเย็นๆมันใช้ไม่ทันหรอกเดี๋ยวเราก็ไปห้างอีกงี้เออนั่นนะ <laughs> ประมาณนี้ก็นะเห็นดีจากไพ่การเงินกับการงานขึ้นเนาะเดี๋ยวมาดูในส่วนของความรักบ้างเป็นยังไงบ้างต้นปีดีปีหน้านี่ถือว่าโอเคมากเลยนะเออรอดู แต่ว่ามันก็จะเริ่มดีตั้งแต่มิถุนาเป็นต้นไปแล้วนี่แหละวันจันทร์นี่มีแต่เรื่องเสียตังค์แค่นั้นแหละคนโสดเนี่ยเขาบอกว่าถ้าอยากมีแฟนนะให้ลุกมาแต่งตัวแต่งตัวให้สวยๆเลยเปลี่ยนทรงผมหน่อยเออใครที่ผมสั้นก็ลองไว้ผมยาวใครที่ผมยาวลองเปลี่ยนสีผมอย่างเงี้ยแล้วมันจะทำให้โง่เฮงเรื่องความรักดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสีที่เหมาะกับคนเกิดวันจันทร์ในช่วงครึ่งปีหลังสองพันห้าร้อยหกสิบหกอ่ะทำเป็นสีแบบออกแดงออกชมพูอะไรแบบนี้มันจะดีน้ำตาลแดงสีแบบเอ่อออกแบบ โทนแดงอ่ะนั่นแหละมะฮอกกานีหรือเปล่าเออนั่นแหละเขาเรียกแบบนี้หรือเปล่า <laughs> นั่นแหละออกแดงๆอ่ะนะจะเสริมบุคลิกจะเสริมเอ่อโง่เฮงในเรื่องของความรักเออ เนี่ยคนโสดก็ต้องลองเปลี่ยนสีผมดูแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะเจอชาวต่างชาติด้วยเออก็ถ้ามีชาวต่างชาติมาจีบอะไรเงี้ยก็ลองพิจารณาดูคนมีคู่มีครอบครัวมีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานมีเกณฑ์ที่จะมีลูกเหมือนที่บอกมีเกณฑ์มีลูกมีเกณฑ์แต่งงานใครที่แบบมองมานานแล้วก็มีโอกาสที่จะได้แต่งงานหรือเอ่ออีกแบบนึงคนที่มีคู่ครองแล้วมีปัญหาเดิมๆที่แบบยังคาราคาซังอยู่อะไรแบบนี้ก็อาจจะถึงเวลาที่จะหลุดพ้นออกจากตรงนั้นความที่หลุดพ้นนี่มันอาจจะอาจจะไม่ได้เลิกกันนะแต่อาจจะหมายถึงแบบเราคิดได้เราไม่ทุกข์เหมือนเดิมแล้วเรา move on เราเราที่เลือกที่จะแบบโฟกัสที่ลูกแล้วก็ตั้งใจทำงานอื่นไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ไปสนใจในเรื่องของความรักแล้วอะไรแบบนี้นะเออหรือว่าบางคนที่ทะเลาะกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ เอ่อมีเกณฑ์ที่แบบจะเลิกลากันก็มีเหมือนกันอืมมีเกณฑ์ที่จะแบบว่าเออต่างคนต่างไปหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังดูแลลูกด้วยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นไปได้แต่ก็มันไม่ได้ทะเลาะกันแบบรุนแรงอะนะก็ยังสามารถคุยกันได้อยู่มันก็อาจจะเป็นแค่ชั่วครั้งชั่วคราวเขาอาจจะไปให้ชั่วคราวแล้วเดี๋ยวเขาก็กลับมาสำหรับคนที่เป็นรักสามเศร้าก็ยังคงเป็นรักสามเศร้าอยู่เหมือนเดิมมีโอกาสที่จะ เขาเรียกว่าอะไรมันคือการต้องอยู่ด้วยกันอ่ะอืมนั่นแหละก็มันก็ยังเป็นแบบนี้มันต้องอยู่ด้วยกันอ่ะจนกว่าใครคนหนึ่งคิดที่จะไปอาจจะเป็นเราก็ได้ที่ไปเป็นคนไปเองอะไรแบบนี้นะก็ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตอย่าเพิ่งไปทุกข์ใจอะไรกับสิ่งที่มันยังไม่เกิดละกันอาจารย์ว่าอย่างนั้นนะขอให้ทำจิตใจให้สบายร่างกายไม่เจ็บไม่ป่วยมีเงินกินเงินใช้ทุกอย่างก็น่าจะ โอเคแล้วค่อยๆปรับไปว่าเออจะทำยังไงดีอย่างนี้นะอยู่ที่ใจตัวเองสำคัญที่สุดเพราะถ้าดูโดยรวมอ่ะมันถือว่าโอเค บ้านยังคงเป็นบ้านครอบครัวยังเป็นครอบครัวอยู่ที่เราเองว่า บางอย่างแบบคนอื่นเขาก็ทุกข์กว่าเรามีเรื่องเครียดกว่าเราอีกเขายังอยู่ได้เลยอาจารย์เชื่อว่าถ้าเรามีสติมากพอเราก็จะผ่านพ้นทุกเรื่องไปได้แต่บางทีแบบคิดมากอ่ะเออกลัวกังวลเรื่องการเงินกังวลว่าจะอยู่ยังไงนู่นนี่นั่นแต่อาจารย์เห็นว่ามันไปได้ด้วยดีนะเออมีสติไว้ดูซิว่าเออเราจะไหว้เสริมดวงอะไรครึ่งปีหลังของคนเกิดวันจันทร์ถึงจะปังถึงจะเฮงจัดหิ้งพระให้ดีใครที่มีหิ้งพระแล้วแบบไม่ได้ดูแลอาจารย์อยากให้เปลี่ยนหิ้งพระจัดหิ้งพระให้เหมาะสมแล้วทุกอย่างจะดีลองดูซิว่าพระบังกันไหมเกยกันไหมอะไรแบบนี้นะเออดูซิว่าตำแหน่งอะไรอย่างนี้มันเหมาะสมหรือเปล่าแล้วก็ พยายามเอาน้ำมนต์มาลดรอบๆบ้านบริเวณรอบๆบ้านอะไรอย่างนี้นะพยายามอาบน้ำมนต์ให้ตัวเองก็ได้รู้สึกไม่ดีแล้วก็เอาน้ำมนต์มาอาบแล้วก็รดน้ำมนต์รอบๆบ้านอย่างนี้นะก็จะเสริมให้ดีขึ้นได้แล้วก็อีกอย่างนึงที่อยากจะให้ไหว้ก็เกี่ยวกับเสือ ปู่ตาสีปู่เสือสีปู่เสือปู่ฤาษีอะไรที่เป็นเกี่ยวกับเสืออะไรเงี้ยไหว้ได้หรือว่าศาลเจ้าพ่อเสืออะไรอย่างเงี้ยนะสามารถไหว้เพิ่มพลังให้ตัวเองได้ให้มันมีบารมีมีอำนาจให้มีรู้สึกแบบว่าชนะศัตรูได้อะไรอย่างเงี้ยจะช่วยเรื่องพวกนี้ได้นะเออพยายามอย่าอมทุกข์อย่าเอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่หม่นหมองรู้เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าจิตมันตกอะไรอย่างเงี้ยเราก็หาอะไรทำหรือเนี่ยไปสวดมนต์ไหว้พระหรือไปไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือเหมือนที่บอกหรือว่าไปไหว้เนี่ยปู่เสืออะไรแบบนี้นะหรือว่ารู้สึกไม่ดีปุ๊บก็ไปเอาน้ำมนต์ที่วัดก็ได้แล้วก็มาอาบมาลดรอบๆบ้านอะไรอย่างงี้นะมันก็จะทำให้อะไรอะไรหลายๆอย่างดีขึ้นเออพยายามอย่าใช้เงินอ่ะมันเหมือนกับว่าเหมือนที่บอกบางทีเราแบบชอบซื้อของเยอะๆอ่ะโดยที่แบบเห็นมันลดราคาหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็ยังไม่จำเป็นถ้าประหยัดเรื่องพวกนี้ได้อะเราอาจจะประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากขึ้นก็ได้นะอาจารย์เห็นว่าจริงๆแล้วดวงคนเกิดวันจันทร์อะดีครึ่งปีหลังเนี่ยบอกเลยว่าดีเออแต่มันก็จะมีปัญหาพวกเล็กๆน้อยๆมากกว่าเพราะอย่างเรื่องสุขภาพอย่างเงี้ยก็ระวังแค่เรื่องปวดขาปวดหัวเข่าแค่นั้นเองยังไม่เห็นอะไรที่รุนแรงนะหรือใครที่เจอโรคเจออะไรเงี้ยก็มีเกณฑ์ที่ผ่าตัดรักษาได้หรือมีเกณฑ์ที่ไปหาหมอแล้วก็หายหาที่นึงไม่หายอาจจะไปหาที่ที่สองอะไรอย่างนี้นะก็จะหายเออเพราะฉะนั้นก็คือให้มีกำลังใจมากๆเอออย่าไปทุกข์กับอะไรมากนักแล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีพยายามคิดถึงแต่เรื่องดีๆเข้าไว้บางทีเป็นจิตตกด้วยตัวเองอ่ะเออเงินไม่มีก็คิดวนเวียนอยู่อย่างนั้นแหละมันก็ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นเนาะหาที่ที่สบายใจอยู่หาคนที่ที่คุยแล้วสบายใจคุยแต่อย่าพูดอะไรไปเรื่อยบางทีคนรู้เรื่องเรามากๆมันก็ไม่ได้ส่งผลดีให้กับตัวเองเนาะอ่ะก็ฝากไว้เท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกขอบแม่มาเอเทวีอวยพรทุกท่านค่ะ